สวัสดีครับ ผมจะพามาชมนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัว 2025 นะครับ ในเครื่อง 2.2 นะครับ Max Force นะครับตัวนี้จะเป็นเกรด M เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ อันนี้เป็นสีเทาใหม่นะครับ L Boost นะครับ นะครับ รอบคันนะครับ เป็นสีใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับรอบคันนะครับ พร้อมด้วยโลโก้ใหม่นะครับ2.2 Max Force นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ ก็จะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือน 2024 เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ จุดเด่นนะครับก็จะอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมพา ดูภายในเครื่องยนต์นะครับ นี่คือรอบคันเหมือนเดิมนะครับ แต่ไฮไลท์เลยนะครับ คือเครื่องใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ 2.2 นะครับ เครื่องนี้นะครับให้กำลังนะครับอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ หรือว่าอยู่ในระหว่างกลางของ 1,900 แล้วก็ 3,000 นั่นเองนะครับ สมมุติเป็นภาษีนะครับ รายปีเนี่ยจะแพงกว่า 1.9 เนี่ยนะครับ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ แต่พวกอัตราการประหยัดอะไรเนี่ยนะครับ มากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ในส่วนพวกฝั่ง ID นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ จุดเด่น ของตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สีภายนอกนะครับ สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรหัสนิดนึงนะถ้าเครื่องนะฮะดูอย่างได้ชัดเลยนะฮะ RZ4F นะครับ ตัว 1,900 จะเป็น RZ4E นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น 1,900 up CC นั่นเองนะครับ ในส่วนของเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแยกในเครื่องโดยเฉพาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ